ครับขอสวัสดี เอฟ ซี ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าของผมนะครับ ทั้ง สองหมื่นห้าพัน กว่าท่านในไลฟ์นี้นะครับ ผมได้อัญเชิญพระเครื่องสำคัญ ให้ เอฟ ซี ได้รับชมเป็นพระเครื่องประจำองค์หลวงพ่อคูณปริสุทโธพระเทพวิทยาคมเถระ ซึ่งเป็นพระลำดับสุดท้ายในรายการนี้ของท่านนะครับ นั่นคือพระกิ่งปริสุทโธรุ่นทิ้งทวน องค์หลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับ ซึ่ง มีหลายเนื้อแล้วก็มีหลายโค้ดนะครับ ส่วนโค้ดนี้เป็นโค้ดหลักนะครับ ก็คือโค้ดคูณอยู่ใต้ฐานเดี๋ยวผมให้ชมนะครับขออนุญาตประคองพระกิ่งองค์นี้ซึ่งมีความเก่าพอสมควรเพราะพระกิ่งองค์นี้ ลำดับนี้จะสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับ องค์นี้ เราไม่มีกล่องนะครับ ผมได้เปิดแบ่งบูชาพระกิ่งโค้ดคูณไปให้กับ เอฟ ซี ที่ภูเขียวนะครับ ท่านอดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลผักปังภูเขียวชัยภูมิเมื่อ วันก่อนที่ผมรีวิว เอฟ ซี ชมนะครับ ซึ่งด้านหน้าประทับรูปเหมือนองค์หลวงเอ่อองค์พระกิ่งครับ องค์พระกิ่ง เป็นพระพุทธรูปนะครับ ประทับนั่งในท่าปางมารวิชัยหรือปางสะดุ้งมารนะครับ ตรงนี้ พระหัตถ์ด้านซ้ายนั้นถือกริ่งถือถือดอกบัวนะท่านโทษนะถืออุ้มดอกบัวอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ประดิษฐานบนฐานดอกบัวหรือดอกบุษบกสองชั้นนะครับ มีกีบขึ้นแล้วก็กีบลง กีบคว่ำแล้วก็กีบ หงายลงหงายขึ้นนะครับ แล้วก็พระพักตร์ ยิ้มแย้มแล้วก็สดใสมากๆนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ในการเข้ามารับชมในเรื่องนี้ แล้วก็มีรอยแตกลานให้เห็นชัดเจนมากๆว่าเป็นพระเครื่องสำคัญและเก่าแก่มากขนาดไหนนะครับ ผมหมุนไปรอบๆ เอฟ ซี จะเห็นว่าเป็นพระที่เก่าแก่มากๆนะครับ และด้านหลังจะด้วยข้อความกิ่งปริสุทโธนะครับ กิ่งปริสุทโธ รุ่นทิ้งทวนนะครับ รุ่นทิ้งทวนเอาละครับ ให้ชมด้านล่างครับ เอฟ ซี เห็นชัดเจนนะครับ ด้านล่างมีโค้ดคูณนะครับ เป็นลายมือชื่อองค์หลวงพ่อคูณปริสุทโธตอกอยู่ที่ด้านล่างนะครับบนกิ่ง ครับ เป็นลักษณะของเนื้อทองแดงตอกอยู่ด้านล่างนะครับ สวยสุดชัดเจนมากๆนะครับ ผมไม่ได้ขัดไม่ได้ล้างไม่ได้ทำความสะอาดแต่อย่างใดนะครับ แล้วครับผมให้ชมที่ด้านหลังนะไว้ก่อนแล้วก็ เดี๋ยวอีกสักครู่รอ เอฟ ซี มาชมหลายๆท่านแล้วผมจะได้ปิดสตรีมไลฟ์นี้นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ครับผมขออนุญาตปิด stream live นี้นะครับ